สวัสดีครับ พบกับช่องทัพภู ชาแนลนะครับ เราก็มาถึงแล้วนะครับ อยู่ที่อุทยานประวัติศาสตร์พุทธบาทนะฮะ FC นะครับ นะฮะ โอเคนะครับ เราก็จะพาไปดูบรรยากาศนะฮะ FC ว่าเป็นอย่างไรนะครับ โอเคเนาะ เราก็จะไปดูก่อนนะครับว่าแผนที่นะครับ FC เนาะ โอเค Let's go นะครับ เป็นที่จอดรถนะฮะ ก็มีร้านค้าอยู่ตรงนี้นะครับ FC เผื่อใครที่อยากจะมาเที่ยวนะครับ ภูพระบาทนะครับ FC นะฮะ อุทยานประวัติศาสตร์ภูพระบาทนะฮะ นี่นะครับ ก่อนที่จะขึ้นไปเที่ยวเนาะนะครับ ใครที่มาอุดรนะครับ นี่นะฮะ ตอนนี้จุดบริการนักท่องเที่ยวนะฮะ ที่ผมอยู่เนี่ยฮะ FC ก็จะขึ้นอยู่นะครับ เราก็ต้องตรวจสอบว่าอะไรนะครับ มันมีหลายอย่าง มีถ้ำพระ หอนางอุสาอะไรต่างๆ นะฮะ โอเค เราก็จะไปสอบถามก่อนว่าจะยังไงเนาะนะ FC นะครับ ขึ้นไปแล้วมีจุดบริการอะไรบ้างนะฮะ เราไปดูกันเลยนะครับ ขึ้นข้างบน ผมก็มาครั้งแรกนะครับ FC ว่าทำไมนะครับ ปิดกี่โมง ปิดกี่โมงนะครับ คือจำหน่ายบัตรเนาะ นะฮะ ก็ต้องขึ้นมาอย่างนี้นะ FC วิวเป็นไงบ้างนะฮะ นี่นะครับ เวลาเข้าชมโบราณสถานเนาะ 8 โมงนะครับ ถึงปิดนะครับ 6 โมงเย็นเนาะนะฮะ FC เราก็ต้องเข้าไปซื้อตั๋วก่อนนะฮะ โอเค ข้างใน นี่นะฮะ FC ก็จะเป็นรูปสัตว์ต่างๆ นะที่มาเนาะ FC ก็จะปิด 4 โมงนะ FC ตอนนี้บ่าย 2:41 นะฮะ ยังทันอยู่ แต่ว่าถ้าซื้อตั๋วเสร็จแล้วนะฮะ ก็จะนั่งรถใช่ไหม นะครับ ก็ดูนะฮะ FC นะครับ ซื้อตั๋วเราก็จะเดินขึ้นตามถนนเนาะ เส้นนี้นะครับ ทางเข้าชมเนาะ FC นะครับ ทดสอบ ก็จะเป็นทางเข้าชมนะ FC โบราณสถานนะฮะ นี่นะครับ นึกว่าจะได้นั่งรถนะ FC นะครับ ไม่ใช่เนาะ นะ เราก็จะมาดูกันนะครับ ตั๋ว 20 บาทนะฮะ นี่นะครับผม อุทยานประวัติศาสตร์ภูพระบาทนะครับ อำเภอบ้านผือ จังหวัดอุดรธานีนะครับ เป็นอย่างไรบ้างนะฮะ นี่นะครับ นี่จุดแรก จุดตรวจบัตรเนาะนะครับ ก็จะไปที่จุดตรวจบัตร
พอดีที่โทรมาตอนนั้นที่บอกว่าจะโอน ต้องว่าเข้าวันเย็นๆ วันนี้นะครับ คือทางนั้นเขาเปลี่ยนอันนี้ครับ เขาจะโอนเงินเข้าวันจันทร์ครับ ไม่ใช่วันนี้แล้ว เขาเปลี่ยนทางที่หน่วยงานนะครับ
มาที่นี่นะครับ แต่ว่าไม่มีใครนะฮะ จุดนี้ก็คือวัดลูกเขยเนาะ เส้นทางนี้ นี่นะครับ วัดลูกเขย
วัดลูกเขย
ครับ เดินอย่างเงี้ยนะฮะ FC อันนี้ทางไปวัดลูกเขยนะ เส้นทาง โอ้ ไกลอยู่นะ ทางไปวัดลูกเขยเนาะ เราก็จะไปทางหอนางอุสากัน เพราะว่าเวลาจำกัดอยู่นะฮะ แต่ละต้นไม้ก็จะมีป้ายบอกชนิดนะว่าชื่ออะไรบ้างนะครับผม เดินเข้าไปข้างใน ใครที่อยากมาเที่ยวอุดรก็หาเลือกสถานที่เที่ยวเนาะ มีเยอะแยะเลยนะครับ เพราะว่าหอนางอุสาเพราะว่าเด่นสุดอยู่แล้วเนาะ FC มีรถเข้าไปทาง มีรถเข้ามาได้ หอนางอุสาก็จะไปทางนี้นะ FC มีทางแยก อันนั้นก็จะถ้ำวัวกับถ้ำคนนะฮะ นี่นะครับ ก็มาถึงแล้วนะฮะ หอนางอุสา ตามในภาพนะฮะ จุดต่างๆ จะมีแอ่งน้ำ นี่นะครับ หอนางอุสา เป็นไงบ้างนะครับ ครั้งแรกนะครับ ในชีวิตเลยที่มานะฮะ นี่ก็จะมีก้อนอื่นด้วยเนาะ ตามรูปลักษณ์ต่างๆ อันนี้ครับ เขารอทางใต้นะ ว้าว มีพระพุทธรูปด้วยนะฮะ ก็จะเป็นพระพุทธรูปเนาะนะครับ ที่เรียงรายกันใต้หินนะ FC นะครับ ธรรมชาติล้วนๆ นะฮะ คิดว่า ถ้ำพระนะครับ นี่ เฟืองนางนะ ขนาดใหญ่ นี่นะฮะ ถ้ำพระนะครับ ดูด้านนี้ฮะ บ่อน้ำนางอุสา กู่นางอุสาเนาะ นะครับ ก็เป็นใบลาน นี่คือใบลานเนาะนะครับ ตรงมาด้านนี้นะฮะ ทีนี้ก็จะเป็นบ่อน้ำนางอุสานะ 100 เมตรเนาะ ผาเสด็จ 480 เมตรสูงนะฮะ ผมคิดว่ามันจะค่ำแล้วเนาะ นะครับ ก็จะกลับนะ FC เดี๋ยวมืดก่อน ก็ระยะทางก็ไกลอยู่นะครับ นี่นะครับ รอยพระพุทธบาทนะครับ รอยพุทธบาทเนาะนะฮะ ประวัติอุทยาน รอยพระพุทธบาท จะขึ้นไปมันเหนื่อยนะ FC นะฮะ ด้านหลัง ทั้งวันนะครับ เหนื่อยกับการขับรถนะฮะ FC เขาได้คลิปเดียวเอง ได้สถานที่เดียวเองนะครับ มันมีหลายๆสถานที่อยู่ ลานหินหน้าวัดพ่อตานะครับ นะฮะ ก็จะเป็นครอบครัวเนาะ ลูกเขยพ่อตาอย่างเงี้ยนะฮะ FC พี่เขาทำความสะอาด หลายจุดนะครับที่ผมไม่ได้ขึ้นไปเนาะ FC เพราะว่ากลัวเวลามันจะมืดก่อนนะฮะ ค่ำก่อนนะ FC ผมก็จะเดินทาง มีทางนี้เนาะ FC ทางนี้ก็จะมีหลายอย่างอยู่ที่มีป้ายบอกไว้ วัดพ่อตานะครับ ผาเสด็จ บ่อน้ำนางอุสา ต้องขึ้นไปเนาะ FC นะครับ ถ้าจะมาเที่ยวจริงๆนะครับ มาดูจริงๆนะ ถ้าจะมาดูจริงๆนะครับ ก็ต้องออกแต่เช้าๆ แล้วก็พักแถวนี้นะ FC ใกล้ๆนะฮะ มีหลายจุดนะครับที่สำคัญอยู่ นี่ฝั่งนู้น นี่ฝั่งนู้น หลายๆ ฝั่งนะฮะ FC โอเคฮะ ประมาณนี้ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์กับช่องทัพภู ชาแนลครับ